วันนี้มีขนมแคมปัสแล้วก็การ์ดนี่ที่บิ๊กซี นั่นแหละตานี่เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะนี่
ครับผมโอ้โหได้มากี่ห่อครับ
สองห่อ
โอ้ไหนขอดูหน่อย
ไม่รู้จะได้ นี่ไม่รู้จะได้การ์ดทองไหม
อ๋อพอดี เปิดดูหน่อย ได้อะไร
โอ้ยติด
ได้อะไร ชิปโอ้โห
ไม่ได้การ์ดทอง
เอาวาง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 เอาเปิดอีกเปิดอีก
เปิดอีก
ลุ้นลุ้นอีกลุ้นอีก
เฮ้ย
โอ้โหเนซุโกะ
โอ้
โอ้เอาเปิดอีกครับเปิดอีก
ที่บิ๊กซีกับที่เซเว่นเขาจะให้การ์ดมาสองอัน นี่ อุ๊ยแกะทีเดียว
โอ้โห ได้อะไรครับได้อะไร ลุ้นอีกลุ้นอีกได้อะไรชวิงโอ้โหทัน่จิโร่
โอ้ทันจิโร ไม่ได้การ์ดทองเลยอ่ะตานี้จะได้ไหมจะได้ไหม ได้ไหม
ได้อะไรชวิง อ้าวโห
ไม่ได้การ์ดทองวันนี้
<laughs>
ได้แต่อันซ้ำ
โอเค
นี่ ขนมแคมปัส
วันหน้าเรามารีวิวใหม่นะโอเค
เดี๋ยวผมเอาอะไรมาให้ดู นี่
ซื้อมาเยอะแล้วนะเนี่ย นี่เป็นปึกเลย แต่ว่าได้การ์ดทองใบเดียวนะปึกเนี้ย
ผมมี นี่ไง เห็นไหม